นะครับกำหนดการเชิงเส้น นะ กำหนดการเชิงเส้นนะครับข้อสอบ N คณิตศาสตร์หนึ่งคณิตศาสตร์กขสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กำหนดสมการจุดประสงค์ p เท่ากับสามวงเล็บ x บวก y โดยมีอสมการข้อจำกัดนะครับดังนี้นะครับอสมการข้อจำกัด ดังนี้ สอง เอ็กซ์ บวก y น้อยกว่าเท่ากับแปดนะครับ สอง เอ็กซ์ บวก y น้อยกว่าเท่ากับแปด x บวก สอง y น้อยกว่าเท่ากับแปดแล้วก็ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ y มากกว่าเท่ากับศูนย์ ไอ้สองตัวหลังเนี่ยนะครับนะ มันบ่งบอกว่านะครับคู่ลำดับ x y ที่เกิดขึ้นต้องอยู่ควอดแดนหนึ่ง นะครับควอดแดนหนึ่งนะครับของระนาบ x y เขาบอกจงหาค่าสูงสุดของ p นะครับก็ p ก็คือสมการจุดประสงค์ตัวนี้ นะครับหาค่าสูงสุดของ p นะครับ วิธีการดูนะครับกำหนดการเชิงเส้นนะครับนะอสมการ ถ้าหากว่าอสมการนะครับอสมการ นะครับมีเครื่องหมายน้อยกว่านะครับนะเป็นอสมการข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัด นะถ้ามีมีเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับโดยปกติเวลาเขียนเขียนเขียนกราฟของอสมการนะครับบนระนาบ x y แล้วนะครับ นะครับนะค่าสูงสุดของมันนะครับค่าสูงสุด นะครับค่าสูงสุดนะครับมักจะเป็นจุดตัด นะครับมักจะเป็นจุดตัดนะครับโดยปกติแล้วสมมุติว่าน้อยกว่านะครับสมมุติว่าน้อยกว่าทั้งคู่ นะครับน้อยกว่านะ มักจะเป็นจุดตัดนะครับมักจะเป็นจุดตัดนะครับมักจะเป็นจุดตัด จุดตัดก็คือคู่ลำดับที่เป็นจุดตัดนั่นเองนะครับค่าสูงสุดมักจะเป็นจุดตัด มักจะเป็น คู่ลำดับนะครับ นะครับของจุดตัดนั่นเองนะครับจุดตัด คู่ลำดับของจุดตัดโดยปกติเนี่ยสมการนี้เป็นเชิงเส้นนะครับเป็นเชิงเส้น สองตัวแปรนะครับสองตัวแปร วิธีการหาจุดตัดเนี่ยนะครับโดยปกตินะครับโดยปกติ ผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับคร่าวๆนะครับนะ ตัวอย่างเช่นสมการ สาม เอ็กซ์ นะครับลบ ห้า วาย เท่ากับหนึ่งนะครับนะกับ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย นะครับเท่ากับห้า อย่างนี้เวลาหาจุดตัดนะครับหาจุดตัดของกราฟ นะ ให้ใช้เมทริกซ์ในการช่วยในการหาจุดตัดโดยปกติให้หา y ก่อนนะครับหา y ก่อนนะครับโดยใช้เอาตัวนี้นะครับนะสามคูณลบสาม แล้วก็รอบอลบนะครับสี่คูณลบห้า นะครับนะ เสร็จแล้วให้ตัด y ทิ้งนะครับไม่ต้องไปดู y ทำเหมือนเดิมนะครับสามคูณลบห้า สามคูณห้านะครับสามคูณห้า ลบหนึ่งคูณสี่นะครับหนึ่งคูณสี่ นะครับก็จะได้ค่า y ออกมาหนึ่งค่านะครับได้ค่า y ออกมา เสร็จแล้วเข้า